สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเครือข่ายแล้วก็พี่ๆชุมชน ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ วันนี้จะขออนุญาตที่จะมาทำความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการของโครงการบ้านพอเพียงชนบทนะครับ ในปี ที่เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับโครงการบ้านพอเพียงชนบท สองห้าหกสี่ นี่นะครับที่เราได้รับอนุมัติโครงการไปนะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดเครือข่ายนะครับรวมแล้วห้าร้อยครัวเรือนนะครับก็จะประกอบไปด้วย เครือข่ายชุมชนของฮักน้ำของนะครับสี่สิบครัวเรือนเครือข่ายบ้านเล็กบ้านไร้เสียงเก้าสิบครัวเรือนนะครับเครือข่ายปฏิรูปที่ดินอีสานเจ็ดสิบครัวเรือนนะครับเครือข่ายชมรมชาวเลอุรักละโวยหนึ่งร้อยห้าครัวเรือนนะครับเครือข่ายสิทธิพลเมืองพัฒนาคุณภาพชีวิต หกสิบห้าครัวเรือนนะครับเครือข่ายองค์กรพัฒนาเอกชนภาคอีสานหกสิบครัวเรือนแล้วก็เครือข่ายไทยบ้านผู้ไร้สิทธิ์เจ็ดสิบครัวเรือนนะครับรวมแล้วห้าร้อยครัวเรือนงบประมาณที่อนุมัติไปทั้งห้า ห้าร้อยครัวเรือนนะครับก็สิบล้านกว่าบาทงบประมาณที่เอาไปสนับสนุนแต่ละเครือข่ายในการทำงาน แก้ไขปัญหาเรื่องของบ้านพอเพียงเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นงบสำหรับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับเป็นงบในการไปจัดซื้อวัสดุเพื่อที่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตามแผนนะครับก็จะอยู่ที่ครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะครับโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นส่วนในงบของการบริหารจัดการในโครงการนะครับว่าจะเป็นเรื่องของค่าประชุมค่าเดินทางค่าไปประสานงานต่างๆซึ่งที่เราบอกว่าต่อครัวเรือนเนี่ยมันเป็นกรอบคิดในการให้งบประมาณในแต่ละพื้นที่นะครับว่าควรที่จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนของการบริหารจัดการเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของเครือข่ายนะครับว่าในการสนับสนุนอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกครัวเรือนนะครับแล้วก็พี่ต้องพิจารณาตามความเดือดร้อนของของพี่น้องในแต่ละพื้นที่ก็จากการอนุมัติมานะครับแต่ละเครือข่ายก็ได้ทำแผนในการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วก็การทำงานนะครับแบ่งออกเป็นสามงวดนะครับงวดที่หนึ่งที่จะต้องดำเนินการก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะครับงวดที่สองก็เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็งวดที่สามก็จะเริ่มในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนะครับแล้วก็ต้องบอกพี่น้องว่าโครงการบ้านพอเพียงชนบทปีหกสี่เนี่ยนะครับหรือว่าทุกๆปีนะครับจะเป็นโครงการที่จะต้องทำให้เสร็จภายในปีงบประมาณนั้นๆนะครับเมื่อมีการอนุมัติงบประมาณแล้วเนี่ยแต่ละเครือข่ายจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในปีงบประมาณในส่วนของปีหกสี่เนี่ยเรากำหนดว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับแต่ละเครือข่ายจะต้อง เบิกจ่ายงบประมาณออกไปจากพอช.ทั้งหมดนะครับเพื่อไปดำเนินการในแต่ละพื้นที่นะครับในส่วนของการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเนี่ยเราสามารถดำเนินการไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจนจนถึงสิ้นปีก็คือธันวาคมหกสี่นะครับ แล้วก็มารายงานตรวจงวดงานแล้วก็ปิดโครงการภายหลังการอนุมัติโครงการเนี่ยก่อนที่จะมีการเบิกจ่ายงบประมาณลงไปเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโฟที่เราให้เห็นว่าทั้งบ้านพอเพียงชนบทแล้วก็โครงการบ้านมั่นคงชนบทจะต้องดำเนินการตามโฟทั้งเก้าขั้นตอนนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือ เครือข่ายนะครับ กับสมาชิกชุมชนนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการในการ ประชุมทำความเข้าใจนะครับชี้แจงแผนนะครับผลการอนุมัติโครงการทั้งหมดนะครับรวมถึงการทบทวนแผนในการเสนอไปทบทวนกลุ่มเป้าหมายผู้เดือดร้อนพูดรวมๆก็คือการจัดระบบโครงการภายในให้เรียบร้อยก่อนที่จะเสนอไปเพื่อที่จะให้มีการโอนเงินงบประมาณลงไปที่ชุมชนนะครับถ้าเครือข่ายและชุมชนเนี่ยได้ดำเนินการในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ไปขั้นตอนต่อไปคือสามและสี่นะครับก็คือต้องเอาโครงการที่เราได้ทบทวน แผนทบทวนกลุ่มเป้าหมายผู้เดือดร้อนแล้วเนี่ยไปเสนอรายงานในวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้สลัมสี่ภาคและภาคประชาสังคมที่เรากำหนดไว้ เป็นประจำทุกเดือนนะครับอยู่ที่มปสนะครับมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยว่าทางชุมชนได้มีการทบทวนกันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรนะครับแล้วก็ขอเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนนี้ที่มปสก็จะช่วยในเรื่องของการทบทวนแผนร่วมกันนะครับแล้วก็จะช่วยเรื่องของการทำเอกสารเพื่อที่จะเบิกจ่ายเมื่อทำเอกสารเบิกจ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่หกนะครับที่เราจะต้องส่งเอกสารเหล่านั้นเนี่ยมาที่สำนักบ้านมั่นคงและที่ดินนะครับเพื่อให้ที่สำนักบ้านมั่นคงและที่ดินเนี่ยตรวจเช็คความถูกต้องของเอกสารนะครับ เช็คเรื่องของเงื่อนไขการเบิกจ่ายต่างๆนะครับความเห็นคณะทำงานความเห็นคณะกรรมการบ้านมั่นคงนะครับว่าเราได้ดำเนินการในขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามและขั้นตอนที่สี่เนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไขที่อนุกรรมการ บ้านมั่นคงได้ให้ความเห็นไว้หรือเปล่านะครับถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกต้องครบถ้วนนะครับ ทางสำนักบ้านมั่นคงก็จะส่งต่อไปในขั้นตอนที่เจ็ดก็คือส่งไปให้กับสำนักการเงินและบัญชีในการตรวจจ่ายนะครับถ้าไม่ได้มีอะไรต้องแก้ไขนะครับก็ จะโอนเงินงบประมาณลงไปที่ชุมชนนะครับสำนักบ้านมั่นคงและที่ดินก็จะแจ้งไปที่ชุมชนว่า เงินงบประมาณได้โอนลงไปแล้วนะครับแล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่เก้านะครับก่อนที่ชุมชนจะดำเนินการเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่ไปช่วยชุมชนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการแนะนำเรื่องของการบริหารจัดการโครงการที่ดีว่า ในเรื่องของการบริหารจัดการชุมชนจะต้องเดินดำเนินการยังไงนะครับการจัดเก็บเอกสารการ ดูเรื่องของเอกสารการเงินการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆนะครับรวมไปถึง การบริหารงานก่อสร้างที่ดีนะครับเรื่องของการวางแผนว่าการ จ้างเหมานะครับจะต้องดำเนินการยังไงการ จัดจ้างช่างในชุมชนจะต้องดำเนินการยังไงนะครับ สิ่งไหนสามารถทำได้สิ่งไหนไม่สามารถทำได้อันนี้เราก็จะไปช่วยชุมชน ในการแนะนำนะครับก่อนที่ชุมชนจะได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างตามแผนนะครับก็จะเป็นทั้งหมด เก้า ขั้นตอนนะครับเป็นกระบวนการภายหลังการอนุมัติโครงการนะครับ ถ้าไม่ได้มีอะไรต้องแก้ไขก็จะเป็นไปตามนี้นะครับแต่ส่วนมากที่เราพบเจอก็คือว่าการเซ็นเอกสารหรือว่าการจะทำเอกสาร ไม่ถูกต้องนะครับตามแบบฟอร์มหรือว่าตามขั้นตอนเนี่ยก็จะต้องส่งกลับไปกลับมาอันนี้ก็จะทำให้เกิดความล่าช้านะครับอันนี้คือปัญหาที่เราพบมาเป็นประจำทุกปีนะครับทุกๆโครงการที่เราได้ทำนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของโครงการบ้านพอเพียงนะครับภายหลังที่ได้รับอนุมัติโครงการแล้วเนี่ยนะครับชุมชนก็จะต้องไปดำเนินการตามแผนงานก่อสร้างที่เราได้วางไว้นะครับบ้านหลังนี้ซ่อมแซมบ้านหลังนี้ปรับปรุงส่วนไหนอะไรยังไงนะครับก็ไปดำเนินการเมื่อดำเนินการตามแผนงานจน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการติดตามแล้วก็รายงานผลโครงการนะครับผมได้ทำ ขั้นตอนนะครับเพื่อในเรื่องของการติดตามและรายงานผลโครงการแล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณไว้นะครับให้ทาง เครือข่ายและชุมชนได้ดำเนินการตามนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับโครงการได้รับอนุมัติโครงได้รับการอนุมัติแล้วนะครับชุมชนได้ดำเนินการไปตามแผนแล้วแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับดำเนินการเสร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วขั้นตอนที่สองนะครับ เป็นการ ติดตามกำกับ เขาเรียกว่าเป็นการ กำกับติดตามการทำงานภายในเครือข่ายเองในเครือข่ายนะครับจะต้องลงไปตรวจร่วมกันว่า เมื่อเราดำเนินการไปแล้วในแต่ละตำบลแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านเนี่ย แต่ละเครือข่าย ได้ ดำเนินการไปตามแผนหรือเปล่านะครับโดยการลงไปตรวจนะครับเอกสารที่ใช้ในการตรวจ สำหรับชุมชนและเครือข่ายนะครับก็จะไปประกอบไปด้วย อันที่หนึ่งก็คือเอกสารเสนอโครงการนะครับก็เป็น แบบ แบบสำรวจรายครัวเรือนที่เราได้เสนอไปนะครับมี บี โอ คิว มีแบบสำรวจข้อมูลรายครัวเรือนนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือแบบฟอร์มบันทึกการตรวจงานก่อสร้างนะครับที่ชุมชนช่างชุมชนเครือข่ายแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องเซ็นรับงานก่อสร้างบ้านนั้นร่วมกันนะครับ แล้วก็เก็บเอกสารนี้ไว้นะครับสำหรับ สำหรับให้คณะกรรมการส่วนกลางเนี่ยในการลงไปตรวจสอบนะครับเมื่อดำเนินการตรวจงานก่อสร้างร่วมกันแล้วนะครับ เครือข่ายและก็ชุมชนเนี่ยนะครับจะต้องไปรายงานความคืบหน้าในระบบ Area Interlock นะครับสิ่งที่จะต้องใช้ก็คือภาพก่อนและหลังการดำเนินการนะครับถ้าในตอนเสนอโครงการโครง ชุมชนไหนหรือเครือข่ายไหนเนี่ยได้ใส่ภาพก่อนดำเนินการไปแล้วนะครับในขั้นตอนรายงานความคืบหน้านี้ก็ไม่ต้องมาใส่ภาพก่อนดำเนินการนะครับก็ใส่สามารถใส่ภาพ ภายหลังการดำเนินการได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าภาพไหนที่สามารถนำมารายงานได้นะครับต่อมาขั้นตอนที่สี่นะครับเมื่อชุมชนรายงานความคืบหน้าในระบบแล้วนะครับชุมชนก็จะต้องมารายงานผลการดำเนินงานรายงานความคืบหน้าในเอกสารนะครับเพื่อส่งเบิกจ่ายงบประมาณในการรายงานความคืบหน้าในเอกสารนะครับก็จะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นรายงานผลการดำเนินโครงการนะครับอันนี้ก็จะ ให้รายงานในเชิงตัวเลขนะครับว่างบประมาณที่ได้รับอนุมัติไปเท่าไหร่นะครับชุมชน ตั้งแผนไว้เท่าไหร่ ดำเนินการใช้จ่ายไปเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่นะครับครับส่วนที่สองก็จะ ในเชิงของการรายงานว่าเกิดผลอะไรนะครับในเชิง ในเชิงปริมาณในเชิงคุณภาพนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเมื่อจัดทำเรื่องของการรายงานในระบบแล้วชุมชนจะต้องรายงานความคืบหน้ากับคณะทำงานที่มพสนะครับก็คือวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้สลัมสีภาคและภาคประชาสังคมที่วงนี้เนี่ยก็จะตั้งกรรมการให้ลงไปตรวจงวดงานนะครับของโครงการกรรมการก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเป็นกรรมการใน เอ็ม โอ ยู ที่ระบุไว้นะครับว่า มีสามท่านมีใครบ้างนะครับสองก็จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของงานก่อสร้างนะครับอาจจะเป็นสถาปนิกเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของงานก่อสร้างนะครับอันที่สามก็จะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการ ในเรื่องของระบบการบริหารจัดการนะครับเรื่องของบัญชีการเงินต่างๆที่จะช่วยพี่น้องเอ่อในการดูเรื่องของเอกสารนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันในพื้นที่ก็ที่จะไปลงตรวจด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับมาที่กระบวนการที่หกนะครับเมื่อมีการลงไปตรวจในพื้นที่นะครับเอกสารและแบบฟอร์มที่พี่น้องจะต้อง จัดเตรียมนะครับก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบฟอร์มบันทึกการตรวจงานก่อสร้างบ้านนะครับอันนี้ ก็คือเอกสารที่เราใช้ ในขั้นตอนที่สองไปแล้วนะครับอันนี้เราจะต้องมาให้คณะกรรมการได้ได้ดูนะครับ อันที่สองก็เป็นเอกสารรายงานผลการดำเนินโครงการนะครับที่อยู่ในขั้นตอนที่สี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสรุปความเห็นของคณะกรรมการตรวจรับนะครับมีเอกสารสามส่วนนะครับที่กรรมการที่ลงไปตรวจจะต้องถือกลับมานะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการเบิกจ่ายนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับก็ส่งเอกสารเบิกจ่าย ตาม ตามแบบฟอร์มที่เห็นนะครับก็จะมีสามส่วนนะครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการติดตามและรายงานผลโครงการตามกระบวนการนะครับ